ส้มตำซั่วกับเห็ดผึ่งหวาน เห็ดผึ้งหวานผัดเนยกับกระเทียมนะคะ อันเนี้ย เห็ดผึ้งหวานผัดเนยกับกระเทียมเลยจ้ะ ผัดแห้งๆ คั่วแห้งๆ คั่วใส่เนยกับกระเทียมจ้ะ เท่านั้นพอ น่ากินไหมคะ อร่อยนะ ส้มตำซั่ว มีทอดปลาด้วย ทอดปลากินกับส้มตำ เนี่ย กินแค่นี้พอละจ้ะทุกคน อร่อยนะคะ อันนี้ส้มตำ ตำให้ฝรั่งน้อย บ่ใส่พริก ทอดไก่ <laughs> ไหม้แน่